ทรัพยากรที่เจ๋งที่สุดอะ Tony Robbins บอก ทรัพยากรที่เจ๋งที่สุดในตัวคุณมันคืออารมณ์คุณ มันไม่ใช่เงินทุนมันไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นถ้าคุณใจสู้มันทำได้ แค่เนี้ยไม่ใช่เงินทุนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ connection ของครอบครัวไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นมันคือใจของคุณถ้าคุณใจสู้คุณทำอะไรก็ได้ คุณทำอะไรให้เกิดก็ได้ ถ้าคนใจไม่สู้แล้วคือจบแล้วไม่มีทรัพยากรมีต่อให้มีทรัพยากรมันก็ทำเจ๊งได้ จริงไหมคุณเคยเห็นไหมคุณเคยเห็นใครที่แม่งแบบได้ได้เงินมาเพื่อเอาไปใช้ไปใช้จ่ายอะไรพ่อแม่ให้มาหรือบริษัทให้มาหรืออะไรก็ได้แต่ว่าใช้จ่ายจนหมดเกลี้ยงไม่มีอะไรออกมาเลยไม่มีผลลัพธ์ออกมาเลย ถ้าคนใจไม่สู้มันก็แพ้ แต่ถ้าคนใจสู้มันทำได้ในในสถานการณ์แบบนี้นะครับเรายังไงเราก็เป็นเจ้าเจ้านายอารมณ์ตัวเองสถานการณ์ภายนอกห้ามให้มันมีผลต่อเราเรามีอำนาจ ผมสอนเคยสอนไปแล้วบอกว่า ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนฉันได้กูเปลี่ยนตัวเองได้ สถานการณ์ภายนอกไม่มี power คนอื่นไม่มี power ไม่มีพลังทั้งสิ้น ฉันเปลี่ยนมีพลังเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองเปลี่ยนใจตัวเองนี่คือคนที่มีพลัง คุณเทรนตัวเองเป็นคนแบบนี้แล้ววิธีนี้ใช่ ปรัชญานี้ใช่ปรัชญานี้เป็นสัจธรรมผมศึกษาจิตวิทยามนุษย์มาเยอะผมศึกษาสัจธรรมเรื่องจิตวิญญาณผมรู้ว่าเราเป็นต้นเหตุของทุกสิ่ง และเราสามารถเปลี่ยนพลังงานตัวเองได้ ผมสอนเรื่องนี้ไปในคลิปหลายคลิปมากลองไปหาดูนะครับ เดี๋ยวจะลงเรื่อง how to ดีกว่าวันนี้หลายคนมาฟัง how to ก็แต่ว่าเรื่องนี้ต้อง cover เพราะว่าต่อให้ให้ how to ไปนะวันนี้ให้ how to ห้าอย่างนี้ไปนะห้าอย่างที่มันเป็นเงินได้แต่ละอันนี้เป็นเงินได้เป็นล้านเป็นล้านเป็นล้านทุกทุกทางนะ แต่ถ้าใจคนแม่งไม่สู้มันก็ไม่ทำ มันก็หงุดหงิดอยู่นั่นนะมันก็อ่านอ่านข่าวลบๆอยู่นั่นมันก็แล้วก็แล้วก็ไปคุยกับคนคล้ายๆกันอีกใช่ก็ไปคุยกับคนคล้ายๆกันบ่นด้วยกันอีก คราวนี้ก็ไปไหนไม่ต้องไปไหนกันละมันยิ่งคุยบอกได้เลยถ้าคุณไม่อยากได้เรื่องไหนอย่าไปคุยเรื่องนั้น ถ้าไม่อยากได้เรื่องไหนอย่าไปคุยเรื่องนั้นคุณกำลังฝึกอารมณ์แย่ๆคุณกำลังฝึกมัน แต่ถ้าคุณอยากจะเป็นคนใจสู้ใจใจใจที่แบบ เอ่อเป็นเป็นบวกแล้วก็มันสมองหรือสมองเนี่ยคิดไอเดียเจ๋งๆออกมาได้คุณจะต้องเอาตัวเองไปอยู่ในคลื่นบวกๆคุณจะถึงเอาไอเดียเจ๋งๆออกมาได้แล้วคุณถึงจะลงมือทำแบบมันเพราะว่าสิ่งที่ผมสอนวันนี้ห้าข้อเนี่ยต่อให้คุณเนี่ย ได้ข้อมูลดีๆไปต่อให้คนไม่ได้ข้อมูลดีๆไปแต่คนพอไม่มีอารมณ์ทำมันก็ไม่ทำหรือว่าบางคนแบบทำแล้วแบบไม่เชื่อว่าทำได้มันก็ลากขาทำมันนึกออกป่ะนึกถึงภาพขาลากขาทำมาคนประเภทนั้นทำแบบไม่เชื่อว่าจะทำได้มันก็ไม่ทำเต็มเนี้ยเต็มหน่วยมันก็แล้วจำเสร็จแล้วมันก็มาโทษคนสอนอ๋อก็ เอ้ยไม่เห็นทำได้เลยอ๋อก็ ตัวเองไม่ทำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เองตัวเองไม่ทำแบบตัวเองทำแบบไม่เชื่อคุณเคยเจอคนประเภทนั้นหรือเปล่าล่ะใช่ไหมคุณผมว่าคุณเคยเคยน่าจะมี อ่าน่าจะเคยเจอคนแบบนี้ที่ว่า อ่า คนอื่นก็ทำสำเร็จกันหมด แต่มีคนคนนี้คนเดียวที่แบบทำแบบไม่ค่อยเชื่อทำแบบไม่เต็มใจทำอ่ะพอไม่เต็มใจทำมันก็ทำไม่สุดอ่ะพอทำไม่สุดมันก็มันก็ไม่ได้ผลเหมือนคนอื่น เสร็จแล้วก็มาโทษว่าโทษสถานการณ์ภายนอกหมดอ่ะแทนที่จะโทษตัวเองนึกออกปะ ผมก็เคยเป็นคนนั้นนะจริงๆแล้วตอนตอนสมัย สมัยเด็กๆอะไรวัยรุ่นอะไรเงี้ยก่อนที่จะแบบปรับปรับตัวเองก็เคยเป็นคนนั้นนะทำไม่สุดอ่ะพอทำไม่สุดก็ ล้มเหลวนะครับแล้วก็รู้สึกไม่ดีกับตัวเองโอเค อ่ามีอะไร ข้อหนึ่งเมื่อกี้พูดไปแล้ว affiliate marketing affiliate marketing ก็คือพูดง่ายๆเปลี่ยนเป็นภาษาไทยอ่านง่ายๆคือช่วยคนอื่นขาย ใน ในในโลกนี้มีสินค้าเพียบที่ขายไม่ได้คุณเลือกอะไรเลือกอันที่คุณชอบ เลือกอันที่คุณอินเลือกอันที่คุณแม่งพูดได้คนกูอินกับมันมากกูชอบมาก ผมไปยกตัวอย่างอันนึงที่ได้ผลนะก็คือสำหรับตัวผมเองนะมีมีหลาย product นะแต่ว่าที่ที่ประสบความสำเร็จที่สุดเลยก็คือ trampoline trampoline เนี่ยตัวเขียวๆเนี่ยเดี๋ยวทีมถ้าทีมงานทุกคนยกมายกขึ้นเครื่องบินมาหน่อยดิ <laughs> ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของผมนะครับทุกคน รู้คนรู้ละแทมโพลีนที่ผมพูดถึงเป็นไงไอตัวเนี้ย เนี่ยกระโดดให้ดูแล้วกัน ถึงแม้ไม่เห็นเขียวๆก็กระโดดให้ดูได้ นึกออกปะ เนี่ย ตัวเนี้ย <laughs> โอเคพอละจบ <laughs> กว่าจะปรับกล้องกว่าจะปรับกล้องขอบคุณมากทีมทีมงานที่กำลังจะปรับกล้องให้พอดีอ่ะ เทคเอ่อทำไมผมบอกว่าช่วงนี้ถ้าเกิดยังไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องไปลงทุน มีคนอยากขายของเยอะมากแต่ขายไม่เป็นแต่ขายไม่ได้ ไอ้แทมโพลีนที่ตอนที่ผมไปเจอแทมโพลีนตัวนี้ผม เอ่อผมเสาะหาแทมโพลีนมาเยอะแล้วแล้วก็ แทมโพลีนส่วนใหญ่ในเมืองไทยตอนนั้นแบบไม่โอเคเลยกับผมเลยผมไม่ชอบเพราะว่ามันแข็งไปเอ่อโน่นนี่ โดดแล้วไม่ฟิน ก็พอดีไปเจอตัวเนี้ยแทมโพลีนตัวนี้ที่ เมืองทองนะผมก็ ไปดูเองเลยเว้ยขับรถไปเมืองทองมันนะมาอาทิตย์ขับไปเองเลยแล้วก็พอดีเขามีไองานอะไรอะ exhibition เอ่อเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพใช่ไหมผมก็ไปลองโดดเองเลย ลองกระโดดแล้วเฮ้ย ทำไมกูโดดแล้วฟินขนาดนี้วะ พอกระโดดโดดแป๊บเดียวก็รู้สึกแบบเหมือนลอยเหมือนตัวเองแบบมีความสุขอะ เดินอยู่ตรงนั้นพักนักก็ไปคุยกับเจ้าของเจ้าของก็แลกเปลี่ยนเบอร์กันเจ้าของโทรมาบอกเอาไหมคุณบัณฑิตขายให้ ขายขายให้เขาหน่อยตอนนี้เขาขายให้ได้ตอนนั้นเขาขายได้วันละตัวนะ วันละตัว แต่ผมแล้วแล้วเราก็ดีลกันก็คือว่ามันจะต้องเป็นสินค้าที่ไม่มีคนอื่นขาย คนเขาห้ามให้คนอื่นขายนะเว้ยกูต้องขายกูต้องขายได้คนเดียวนะห้ามไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนอะไรรุ่นนั้นน่ะรุ่นนั้นต้องผมต้องขายได้คนเดียวเอาก็มี แล้วก็แบบ เดียวเรื่องราคากันว่าโอเค เอ่อราคาของเขาเนี่ยถ้าเขาขายเองมันห้ามเปลี่ยนแตกต่างกับผมอะไรแบบเนี้ยเราก็ดีลกัน แต่ในที่สุดผมก็เอ่อเรียกว่าเป็น คล้ายๆพรีเซนเตอร์ให้เขา โอ้โหคราวนี้ตั้งแต่ตั้งแต่แทมโพลีนตัวนี้ออกกล้องนะเขาผลิตไม่ทันของขาดตลอดขายกันมาตอนนี้ยี่สิบกว่าล้าน บาทยี่สิบกว่าล้านบาทยอด ผมก็โอ้โหแบบ นี่เป็นเป็น ผมไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคือเขาต้องต้องบอกเลยคนที่ทำแทมโพลีนนี้ก็เป็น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 เหมือนผู้เชี่ยวชาญอ่ะเขาอยู่ในวงการนี้มานานแล้วเขาก็ เขาก็ไปศึกษาอะไรของเขาเขาแต่แต่เขาเหนื่อยมากกว่าจะเอาออกมาสินค้าออกมา เรื่องที่จะบอกคุณอ่ะคือว่าอะไรรู้ป่ะ ไอการผลิตนี่แม่งโคตรเหนื่อย คุณต้องอินกับมันจริงๆแต่ถ้าคุณไม่อยากผลิตคุณขายเลยก็ได้ แล้วคุณไปเอาสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็มาขายออนไลน์ขายอยู่ตรงหน้าและอันที่สองคือคุณสิ่งที่คุณต้องทำคือ ไลฟ์ นี่เป็น วิธีของประเทศไทยแล้ว ผมบอกได้เลยว่าไลฟ์ ในอเมริกานะไม่ใช่แบบนี้นะจ๊ะ ในอเมริกาเขาไม่อยากมายุ่งกับคุณอะ อเมริกาเหมือน Amazon อะ Amazon พยายามสร้างระบบเพื่อที่จะทุกอย่างอัตโนมัติไม่ต้องคุยกับลูกค้าเยอะทุกอย่างแม่งข้อมูลชัดเจนแล้วก็ลูกค้าก็ช็อปกันแต่ไม่ได้ซื้อกันซื้อกันดุเดือดเหมือนเมืองไทยนะเว้ยเมืองไทยนี่ซื้อกันโคตรดุเดือดในออนไลน์แล้วดุเดือดที่สุดในไลฟ์ โอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งคือเอาสินค้าของคนอื่นมาขายข้อสอง นะเอาข้อหนึ่งคือเอาสินค้าคนอื่นมาขายโดยไม่ต้องผลิตเองนะเพราะว่าไปผลิตกว่าคุณจะผลิตเสร็จนี่เหนื่อย แล้วอีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งคุณคุณได้ฝึกการขายแล้วคุณนี้ว่างๆอ่ะฝึกการขายไปซะทักษะเนี้ยไม่มีถ้าไม่ถ้าทำไม่เก่งคือ ถ้าถ้าไม่เก่งอ่ะคือจะเหนื่อยตลอดชีวิตโอเคเปล่าเอ่อ โดยเฉพาะในเมืองไทยเมืองไทยนี่เป็นประเทศ พิเศษเป็นประเทศพิเศษจริงๆผมอยู่มาหลายประเทศแล้วยุโรปอเมริกา ไม่ได้ขายกันดุเดือดขนาดนี้นะในไลฟ์ไม่มี ประเทศไทยนี่แม่งแตกแตกต่างกับชาวบ้านแมรี่ก็แมรี่กับภรรยาผมที่เป็นอเมริกันเขาก็แบบ ซื้อของออนไลน์ในอเมริกาเยอะแยะ ไม่ใช่แบบนี้นะ เขาไม่อยากซื้อในไลฟ์เลยมึงไม่ได้ตั้งมานั่งตั้งใจดูอะไรกันเยอะแยะมึงมีแต่เมืองไทยนี่แหละเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยไม่อันดับหนึ่งก็อันดับสองอ่ะของโลกอ่ะผมเคยดูสถิตินะที่ บริษัทหนึ่งเขาทำเขาทำวิจัยมา บริษัทเมืองไทยเนี่ยอันดับหนึ่งอันดับสองของ chat commerce หรือ e-commerce แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยังไงก็ต้องไลฟ์โอเคป่ะลูกศิษย์ของผมหลายคนที่ที่แล้วที่มาเรียนนะชื่ออะไรนะเป็นไลฟ์แล้วที่ขายรองเท้าอะ เฮกซ่าเออไซไซเฮกซ่าชูเขาก็ work นะ ขายได้ด้วยตอนแรกขายไม่ได้ตอนนี้ขายได้ละเจ๋งมากเลยตอนแรกเขาก็แบบต่อต้านกับการขายไม่อยากขายออนไลน์อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ work แล้วโดนโดนโดนพี่ดันโดนผมดันแบบว่า ผลักอะผลักให้ผลักให้ทำจนทำเองเป็นตอนนี้ทำดีมากเลยขายได้ดีมากเลยเพราะฉะนั้นนะอย่าลองทำดูสักครั้งหนึ่งแล้วก็เอ่อยิ่งใครนะเป็นเป็นเพจที่มีคนติดตามอยู่แล้วแต่ยังไม่เคยเอาหน้าออกมานะลองสักครั้งหนึ่ง คุณจะต้องช็อก มีใครนะแพรวเองใช่ป่ะเออแพรวแพรวนี่ เดี๋ยวต้องมาเป็นตัวอย่างเดี๋ยวแพรวต้องมาเป็นตัวอย่างเพราะว่า เขาก็ไอไอออกหน้ากล้องนะดูไอไอดูอะไรนะแต่ออกกล้องทีแม่งคนดูเป็นร้อย อ๋อเขาเป็นพยาบาลมาก่อนด้วยคนนี้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องเอามาโชว์ตัวสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ย เราจะต้องเป็นคนอะไรอะ บุคลิกโฉงชางกระโชกโคกฮากพูดดังๆอะไรอย่างนี้เปล่าไม่จำเป็นนะ คุณเป็นผู้หญิงอบอุ่นก็ได้นะครับผู้หญิงเดี๋ยวจะให้เขาดู ผู้ <laughs> หญิงอบอุ่น <laughs> มีเรียบร้อย นะแล้วคนคนก็ชอบด้วยเออคนชอบเพราะว่าแต่งตัวเรียบร้อยไปไลฟ์เสร็จแล้วคนคนมาคอมเมนต์ว่าอะไร คนดูเป็นร้อยเลยไลฟ์ครั้งแรก
ใช่
ไลฟ์เองครั้งแรกเอ้ยไม่ใช่ครั้งแรกหรือครั้งที่สองครั้งที่สาม
ประมาณสองสามครั้งแล้วค่ะอาจารย์
อ่าโอเค
ใช่ค่ะคนก็ดูหลักร้อยดูกันยาวเลยค่ะเป็นชั่วโมงเลยค่ะอาจารย์
เออ มันชื่อหัวข้อสำคัญคือหัวข้อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หัวข้อเขาดีด้วยแล้วก็บอกเขาทำเอ่อเรื่องขายของให้จีน
ใช่ค่ะอาจารย์
ขายของไปจีนใช่ไหม
ใช่
พี่ผมก็ coaching เขาอย่าไปทำอย่าไปทำอะไรเรื่องที่เป็น inspiration หรือแรงบันดาลใจอะไรกลางๆไม่คนไม่อยากฟังละแรงบันดาลแต่จะต้อง อะไรทำ
ขายของออนไลน์ขายของจากจีนค่ะ
อ่า
เพราะว่ายุคนี้ต้องขายของออนไลน์อย่างเดียวค่ะอาจารย์เพราะว่าถ้าถ้าไม่ขายของออนไลน์เนี่ยอยู่ไม่ได้ละหนูว่าอยู่ไม่ได้
ใช่ อยู่ไม่ได้แล้วคนนี้คือขายเสื้อผ้าอะไรนะขายเสื้อผ้าจากจีน
ใช่ค่ะอาจารย์คือจุดเปลี่ยนคือจากจีนเลยหนูก็เลยรู้สึกว่าอยากให้คนไทยเนี่ยอยากได้สินค้าจากจีนจริงๆเพราะว่าสินค้าจากจีนมีทั้งคุณภาพและไม่คุณภาพด้วย
เออ
ซึ่ง มันมีวิธีเลือกค่ะ แล้วอนาคตจีนจะครองโลกอาจารย์
อืม นั่นเนี่ย
ในเรื่องการผลิต
โอ้โห
จริงค่ะ
พูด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 แบบชัดเจนฟันธงเลยนะเนี่ย
คอยดูค่ะในอนาคตอีกไม่กี่ปีเนี้ยค่ะ
ไม่ในเรื่องการผลิตยังไงเราสู้จีนไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ค่ะอาจารย์
ประเด็นคือถ้ากูถ้ากูผลิตสู้จีนไม่ได้กูขายของดีกว่า
ใช่ค่ะขายของจีนเลยค่ะอาจารย์จริงค่ะ
ใช่ไหม ผมบอก <laughs> เออวันนี้มาอวยเขาชัดๆเลยนะเว้ยเนี่ย <laughs> วันนี้วันนี้มันมาลงตรงนี้ได้ไงมาอยู่ตรงหน้ากูพอดีเลยโอเคแต่ว่าสิ่งที่เขาคอมเมนต์ที่ที่จะให้เป็นประโยชน์จากพวกคุณก็คือว่า
ค่ะ
เขาก็แบบว่ามีสไตล์อีกแบบหนึ่งสไตล์ก็แบบว่าไม่ได้พูดเร็วพูดไปค่อยๆพูดไปเรื่อยๆแต่คนก็ดูเป็นร้อยเป็นชั่วโมงไม่ไม่หยุดเลย
ใช่ค่ะอาจารย์
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คนคอมเมนต์ก็คือว่าคุณอาจจะเข้าใจผิดคุณคิดว่าจะต้องมาเต้นคุณคิดว่าจะต้องมามาแต่งตัวโป๊ะๆใช่ไหม โชว์อะไรก็แล้วแต่แต่ไม่จำเป็นนะเขาก็แต่งตัวแบบเนี้ยเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
แล้วก็พูดแบบ พูดแบบว่าก็ไปพูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
คนก็ดูเป็นร้อยคุณคิดดู นะมันไม่มันมีหลายสไตล์มันจะมีคนที่ชอบอีกแบบหนึ่งคนที่ชอบแบบสไตล์เรียบร้อยใส่สูทดูหรูๆอย่างนี้มาแล้วก็พูดเริ่มเนิ่มไม่ต้องแรดมากเอ้ยขอโทษที <laughs> พูดตรงไปหน่อยนึง <laughs> พูดตรงไปหน่อยนึงโอเค มันมันก็มี ใช่ไหมล่ะในหัวของคนก็คิดแบบนั้นถูกป่ะมันก็จะแบบไม่เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่แบบไม่กล้าออกมาไลฟ์ออนไลน์เพราะว่าเขากลัวว่าอ๋อฉันจะต้องทำตัวแบบนั้นเหรอถึงจะแย่งลูกตาคนได้
ใช่ค่ะ
มันไม่จำเป็นนะคุณคนเรียบร้อยก็ทำได้แล้วคนเรียบร้อยแบบขี้อายนะคนนี้คนนี้เขาเขาเหมือนกับมามาจาก อะไรอะมันอะไรนะเหมือนสมัยสมัย ใช่ใช่เวลาคุยอะเวลาคุยคุยกัน เราไม่ชอบเขามองตาคนไม่ได้เขาขี้อาย เหมือนสมัยเหมือนรห้าเหมือนสมัยรห้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนผู้หญิงเหมือนนางสนมในสมัยรห้าอะไรแบบนั้น อะไร ไม่รู้กูได้ไอเดียนี้มาได้ไง
แต่พอได้ออกกล้องแล้วพูดไม่หยุดค่ะอาจารย์
ใช่ใช่จริงด้วยพอออกกล้องแล้วพูดไม่หยุดจริง
จริงค่ะหยุดไม่ได้จริงๆค่ะ
เออ แต่พอหยุดเจอตัวนะไม่หลบตาคนอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยมองตาคนแล้วก็ ก็หัวเราะแบบเล็กเบาๆอะไรแต่ออกกล้องแล้วออกกล้องพูดได้เรื่อยๆ
ใช่ค่ะอาจารย์ออกกล้องนี่คือแบบพูดอย่างเดียวเลยค่ะพูดไม่หยุดเลยค่ะ
เออเก่งว่ะก็ดีนะก็ก็ขายของได้นะขายของได้ตลอด
ขายของได้ค่ะอาจารย์เพราะว่ายุคนี้ต้องขายออนไลน์อ่ะต้องไลฟ์อย่างเดียวค่ะเพราะยิง ad ยังไงอยู่ไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้
จริงอ่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็ไม่ค่อยได้ยิงแอด
ยากค่ะใช่ค่ะ
เหรอ
ยากคือไลฟ์คนมองเห็นเยอะมากแล้วก็แบบซื้อของกันแบบโอ้โหสนั่นเลยค่ะ F รัวเมื่อก่อนขายเสื้อผ้าไงคะอาจารย์แบบคนดูแบบหลักเป็นพันอะแล้วก็ F เร็วมากแบบขายชั่วโมงสองชั่วโมงได้สองสามพันตัวแล้วค่ะอาจารย์
อืม ว้าว
มาก
นั่น เมืองไทยนี่มันเป็นอะไรประหลาดๆแบบนี้นะจริงๆแล้วมันมันเป็นอารมณ์อารมณ์แบบนี้ ที่เดียวอ่ะผมไม่เคยเห็น ผมก็ผมก็ชินกับการซื้อของจากอเมริกานะซื้อซื้อพวก อเมซอน ซื้ออะไรต่างๆแล้วก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เมืองไทยนี่คือต้องไลฟ์ถ้าจะขายของได้โอเคป่ะลูกลูกศิษย์ของผมเนี่ยที่วันนั้นวันนั้นก็มา train นะเข้ามาเข้ามาที่นี่เลยชื่อ ไซ Hexa Shoes เขาก็แบบเอ่อผมก็ train เขาไลฟ์ครั้งแรกเลยหลายคนมาไลฟ์ครั้งแรกที่เนี่ยที่ที่เพราะว่ามันจะมีวิธีการล่อตาคนวิธีการที่ใช้ สินค้า ล่อตานอกจากหน้าเราบางทีดูหน้าเราเฉยๆเขาก็เบื่อไงเข้าใจไหมโอเคอ่ะขอบใจมากได้ airtime ไปเยอะมากเลยคนเนี้ย <laughs> โอเค นั่นคือข้อที่สองนะครับอ๋อแล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือไลฟ์เนี่ยมันมีเทคนิคอะผมไลฟ์มาเป็นร้อยร้อยครั้งแล้วเกินด้วยน่าจะเป็นห้าหกร้อยครั้งแล้วไลฟ์ เอ่อมันมีเทคนิคอะที่จะทำให้ ของขายได้นะครับมันมีเทคนิคที่จะ engage คนให้คนอยู่อยู่กับคุณเรื่อยๆแล้วก็มันไม่ใช่คุณจำเป็นต้องขายสิ่งนั้นสิ่งเดียวนะไม่ บางคนเนี่ยอย่างลูกศิษย์ผมหมอทีมเงี้ยหมอทีมเขาเอ่อไม่ได้ขายตรงๆใช่ไหมเพราะเป็นหมอเนี่ยแต่ว่ามันมีวิธีซ่อนเร้นอยู่ในนั้นเยอะมากที่แบบเนียนสุดๆแต่ว่าเขายอดของเขานี่มหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าไปคิดว่าคุณจะต้องแบบขายตรงๆมีอะไรที่คุณไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำนะแต่อย่างผมเนี่ยก็ไม่ได้เน้นขายแบบเจอหน้ากันก็ขายเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะไม่ใช่ก็ผมเน้นความสุขของผมอย่างหนึ่งก็คือให้ความรู้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถที่จะอยากจะลงลึกอยากจะได้ข้อมูลในเนื้อหาที่มันแบบเข้มข้นแล้วก็ประหยัดเวลาแล้วก็มีเทคนิคความลับอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ซื้อคอร์สได้แต่ก็ อันนั้นก็บอกตรงก็อยู่ในตรง มันมันก็เป็นเอ่อ เป็นเรื่องรองสำหรับผม เพราะว่าแค่ผมได้มาให้ความรู้แล้วก็มีความ รู้สึกว่าตัวเองมีค่าเนี่ยก็ถือว่าวันนั้นได้ทำงานอย่างมีคุณค่าแล้วโอเคอ่ะเพราะฉะนั้น นั่นเป็นสไตล์ของผมนะครับสไตล์บางคนก็อาจจะคุณก็หาสไตล์ที่ตัวเองชอบอะสไตล์ที่ตัวเองแบบ อินแล้วเวลาคุณมี engagement กับผู้คนเนี่ยคนเขารักคุณเขารักคุณเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ซื้อโน่นซื้อนี่ซื้อโน่นนี่เป็นอารมณ์ของประเทศไทยคุณจะต้องเข้าใจไว้ปประเทศนี้มันแตกต่างจาก แตกต่างจากเอ่อเวลา เอ่อในอย่างอเมริกาหรือยุโรปยุโรปนี่ยิ่งแย่ยุโรปนี่ไม่ต้องคุยกันเลยนะครับเรื่องไลน์ <laughs> เรื่องขายของอะไรเขายังอยู่ในโลกเก่ามากแต่ว่าเอ่อ เมืองไทยเนี่ยก้าวหน้าที่สุดแล้วในเรื่องของการไลฟ์นะครับเพราะฉะนั้น ตั้งธงไปเลยว่าคุณจะต้องไลฟ์ขายของ เอาละนั่นคือข้อสองนะครับข้อสามข้อสามอีกอันหนึ่งที่จะทำให้รายได้เป็น passive income โอเคป่ะ ข้อสามที่จะทำให้รายได้เป็น passive income ก็คือสินค้าดิจิทัล สินค้าดิจิทัลที่ไม่ต้องมีการส่งอะไรวุ่นวายโอเคป่ะนี่นะผมมานั่งคิดถึง เออเอาจดไปก่อนสินค้าดิจิทัลใครก็ได้ช่วยจดไปข้อสาม ข้อสามคือสินค้าดิจิทัล แล้วคุณอย่าคิดว่าเออมันจะต้องเป็นอะไรที่แม่งห่างไกลตัวกูแน่เลยว่ะกูเกิดมา ไม่เคย ไม่เคยทำสินค้าดิจิทัลกูจะต้องเป็นเทคเป็นโปรแกรมเมอร์ป่ะเนี่ย โอ้ยคุณเดี๋ยวนี้สมัยนี้มีอะไรที่ไม่ง่ายสุดๆนะ มีอะไรที่มันง่ายสุดๆเอ่อซื้อซื้อแอปซื้ออะไรมาง่ายมากจ้างคนหรือ outsource อะไรแบบง่ายสุดๆอ่ะอย่างผมเพิ่งไปดูโปรแกรมมานะของฝรั่งแม่งโคตรดีเลยผมกำลังจะมาทำอีบุ๊กของตัวเองหลายๆอันเนี่ย โปรแกรมของฝรั่งโคตรดีเป็นสินค้าดิจิตอล ทำอีบุ๊กได้เลย ทำอีบุ๊กได้เลย แล้วอีบุ๊กแบบมีสีสันนะคือผมก็ไม่ค่อยอยากทำหนังสือนะบอกตรง หนังสือนี่แม่งวุ่นวายมากจริงๆทำหนัง audiobook ทำอะไรง่ายกว่าเยอะแต่ว่าพอเห็นสินค้านี้โอ้กูซื้อเลยยี่สิบเจ็ดเหรียญเองไม่แพงยี่สิบเจ็ดเหรียญก็เท่าไหร่พันบาทนะพันบาท เอ่อ แล้วก็แล้วก็มันสามารถผลิตอีบุ๊กผมก็ใส่คอนเทนต์เข้าไปแล้วมันก็ทำเป็นอีบุ๊กให้เลยมันก็เข้าโปรแกรมอะไรต่างๆแต่ว่าสิ่งที่จะบอกคุณก็เมืองไทยเนี่ยสินค้าดิจิทัลอะไรที่ work หนึ่งอีบุ๊ก อีบุ๊กคุณสามารถเอาขายได้ลูกศิษย์ของผมก็ขายอีบุ๊กกัน อย่าคิดว่าอะไรไกลตัวสำหรับคุณ อย่าคิดว่าอะไรไกลตัวสำหรับคุณ เพราะว่า แต่ก่อนผมคิดว่าหนังสือแม่งไกลตัวมาก ตอนเนี้ยเนื่องจากสถานการณ์บังคับอะไรที่ได้ตังกูเอาหมดตอนนั้นนะตอนนั้นตอนนั้นที่แบบว่า ผมมาเขียนหนังสือเล่มแรกอ่ะ คือหนึ่งส่วนมันคืออยากจะถ่ายทอดความรู้ด้วย แต่มันมีแรงผลักดันอย่างอื่นด้วยบอกว่า กูต้องลองทำอะไรใหม่ๆละ ดนตรีมันต้องไม่ใช่รายได้อันเดียวของกู คุณต้องคิดอย่างนี้กับตัวเอง มันจะต้องไม่ใช่รายได้อันเดียวของคุณมันสถานการณ์มันบังคับแล้ว นั่นเป็นเรื่องดี คุณเราจะได้ลองอะไรใหม่ๆสถานการณ์มันบังคับแล้วแปลว่าอะไร สินค้าดิจิทัลมีอะไรบ้างสินค้าดิจิทัลมีอีบุ๊กมีหนังสือเสียง อย่าคิดว่ามันไกลตัวนะจ๊ะอีบุ๊กหนังสือเสียงอย่าคิดว่ามันไกลตัว คนทำได้เยอะแยะคุณจ้างคนจ้างคนไม่กี่ตังค์เอาโปรแกรมมันมาเอาโปรแกรมก็ได้เมืองเมืองไทยก็มีขายผมก็เคยเห็น ที่ทำโปรแกรมทำอีบุ๊กได้ นะขายขายเล่มอ่ะแล้ว let's say สมมุติคุณขายเล่มได้เล่มละสองร้อยบาท เดี๋ยวเรื่องคอนเทนต์ว่ากันข้อต่อไปจะเป็นเรื่องของว่าคุณจะ หัวข้ออะไรดีวะที่คุณจะขาย นะข้อสามเมื่อกี้นะข้อสินค้าดิจิตอลใช่ไหม อีบุ๊ก หนังสือเสียง ลูกศิษย์ของผมอ่ะชื่อต้นโค้ชต้นปั่นแหลกเขาเขา เขาเขาขายเครื่องปั่น เขาก็ขายเครื่องปั่นเกี่ยวกับสุขภาพ เขาทำหนังสืออีบุ๊กเอ่อ audiobook หนังสือเสียงนะ ขายได้ตั้งหลายหมื่นบาท ก็นั่งอัดอยู่ที่บ้านอ่ะไม่มีอะไรก็นั่งอัดอยู่ที่บ้าน ซึ่งผมก็สอนเขาไปว่าทำ audiobook ทำยังไงแล้วห้องอัดก็ไม่ต้องเข้านะไม่มีการเข้าห้องอัดอะไรทั้งสิ้นนะจ๊ะ นั่งอัดอยู่ที่บ้าน โดยใช้ไมค์ไอไอ small talk อะ small talk ทุกคนมี นั่งอัดขึ้นมา แล้วก็ขายได้แล้วยังขายได้เงินเข้าตลอดเลยเงินเข้าตลอดแบบ มันก็ทับถมขึ้นมาตอนแรกก็สองสามหมื่นใช่ไหมเดือนเดือนแรกก็ขายได้เยอะหน่อยสองหมื่นเดือนต่อไปก็อาจจะได้หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งห้าพันห้าพันห้าพันสรุปแล้วรวมรวมภาพรวมห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นบาทคือคุณมาสรุปไอ้สิ่งที่คุณรู้อยู่แล้ว หนังสือเสียงเจ๋งมาก เป็นดิจิตอลส่งได้ทั่วโลก ไม่จำเป็นต้องเป็นซีดีเป็นดิจิตอลสมัยก่อนต้องเป็นซีดีสมัยนี้ ขายได้ทั่วโลก ถ้าคุณทำเอาหนังสือเสียงได้อันหนึ่ง ได้ห้าหมื่นบาทเงี้ย คุณจะทำไหม ก็โอเคแล้วนะกินตลอดเก็บกินตลอดชีวิตอ่ะ ผมมีหนังสือเสียงเป็นร้อย ร้อยเล่มอ่ะเกินมั้งร้อยเล่มอย่างน้อย ผมบอกผมบอกลูกศิษย์ไปอ่ะ น้องผมบอกฮันนี่ ฮันนี่ฮันนี่โฟกัสนะทำหนังสือเสียงสองอาทิตย์ครั้ง สองอาทิตย์ครั้งสองอาทิตย์หนึ่งเล่ม อ่านอะไรก็สรุปให้คนฟังอ่านอะไรก็สรุปให้คนฟังหาปัญหาของคนอ่ะแล้วก็สรุปให้คนฟังคนก็ซื้อ ทำงานปีเดียวไม่ต้องทำงานอีกเลยตลอดชีวิตเอาไหม ฮันนี่ ประกาย จุดประกายขึ้นมาเลยผมถามคุณแค่นี้ ทำงานปีเดียวไม่ต้องทำงานอีกเลยตลอดชีวิตเอาไหม ใครเอาบ้าง เอาเปล่าเอาเปล่าเขียนนะถ้าใครอยากบอกเอาถ้าเกิดใครเอาเนี่ยเขียนคำว่าเอาเข้ามาเดี๋ยวจะสอนเทคนิคเพิ่ม มีทำงานปีเดียวไม่ต้องทำงานอีกเลยแต่ถ้าอยากทำก็ทำได้นี่ผมก็อยากทำถึงมาทำไงจริงๆผมไม่ต้องทำแล้วงานงานเนี่ยไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตมีเงินเลี้ยงลูกทั้งชีวิตแต่ลูกมาให้มันทำงานเอง อายุยี่สิบสองแล้วให้มันทำใครเกินยี่สิบสองผมให้ลูกทำงานเองหมด จ่ายตังค์เองหมด เงินพ่อคือเงินพ่อหาทางเอ่อ ไม่ต้องไปคิดหรอกว่าเออเดี๋ยวหน่อยลูกฉันต้องให้มรดกเยอะๆหาเงินไว้ให้ลูกใช้ไม่จำเป็นไม่ต้อง ยิ่งให้เงินเยอะยิ่งยิ่งเสียคน มันต้องต้องให้ต้องให้เขาหาเงินเองเด็กเออมนุษย์จะเป็นแบบนี้เงินฟรีๆจะทำให้คนเสียคนเพราะฉะนั้นคุณปลดเรื่องนั้นไปได้เลยหาเงินให้ตัวเองใช้พอ